ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ในวันนี้มาปะกันที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดร่องคือ ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์รายการอยู่ในบุญมาปะกับป้าแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง ในวันนี้อาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องสุวรรณรังสีผูกที่สี่ได้มาเทศเทศนาให้ป้าแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ในธรรมเรื่องสุวรรณรังสีผูกที่สี่นี่มาถึงตอนตีนางวิมาลา และลูกน้อยถึงสามคนโดนลงโทษให้ไหลลอยแปไป นางวิมาลา ตอนแรกเนี่ยก็กอดลูกแน่นแท้ก็ ถึงสองคนน่ะแต่ว่าแปก็ไหลไปเรื่อยๆน้ำก็เจียวน้ำท่วมน้ำนอง แปก็ไปโจนใส่ก้อนหินแตกมั่งปั่นเป็นสอง นางวิมาลาก็เผลอสติเนาะไปสวะมือลูกคนเก่ายำใดก่อมหู้ ซึ่งมือตัวเก่าก็ไปเปีย ลูกคนลาไว้แล้วก็แหมข้างหนึ่งก็ไปเกาะแปไว้ เมื่อนางตั้งสติใด ก็ห้องหา ลูกเก้าของตัวเก่าสุริยะวงศาห้องตัวใดก็มีเสียงตอบรับ ส่วนสุริยะวงศานั่นก็จกดี เนาะที่ยัง หลังจากที่หลุดมือจากแม่ไปแล้วก็ยังเปียใส่แปได้ แล้วก็ลอยไปตามน้ำไปเรื่อยๆเต้าไปปะใส่ พระเจ้าพันธุ มาตีหลากเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมพุทธละ ส่วนนางวิมาลานั่น ก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆนะนั่งบนแปตีเหลียนเกิงเดียว ปากก็ห้องหาลูก ห้องอย่างได้ก็มีเสียงตอบรับนะแปก็ลอยไหลไปติ๊กๆขณะนั้นยามนั้นมีเทวดาตนหนึ่ง ก็มาคุ้มครองรักษายังแปของนางวิมาลาเหตุว่าเทวดาตนเนี้ยในจาติก่อนปังหลังได้เป็นแม่ของสุริยะวงศา วันนี้เมื่อหันสุริยะวงศาซึ่งเป็นลูกในจาติปางก่อนปลอดภัยแล้ว ก็มาอินดูนางวิมาลาซึ่งเป็นแม่ในจาตินี้ของสุริยะวงศาก็เลยมาคุ้มครองรักษาไว้บ่ให้เหือมันคว่ำตกวางทาน แปนั่นก็ไหลล่องน้ำไปเลยๆบ่ย่าง ล่วงล่ำไปจนถึงสิบห้าวัน โอ้นางนี่ก็ล่องลำให้สิบห้าวันเกินอยู่บนแปนี่ก็มูไปจุกไปข้างอยู่ที่ไหนน้ำก็โอ้น้องขนาด กว่ากะกัว อ่าล่องให้สุดตัง ให้จะบ่บ่มีน้ำตาแต่ก็ให้ห้อง เสียงนี่ก็ดังไปจนถึงพญานาคได้ยิน ก็มาเนรมิตหาดทรายให้เกิดขึ้นให้นางได้พักยั่ง คือมีหาดทรายเกิดขึ้นแล้วก็แปของนางก็ไปข้างหาดทรายแต่ว่ากรรมของนางบ่เสี่ยง บ่สามารถที่จะย่าให้ขึ้นบนบกบนตาฟัง คือไปข้างบนหาดทรายกลางแม่น้ำ โอ้เมื่อข้างหาดทรายนางก็หลง อ่ามีนั่นกินมีนั่นกินได้อย่างได้เตียวผ่องก็ยังแคว้นหน่อย โอ้ลูกเจ้ามาน้ำก็เริ่มท่วมติ๊กๆนางก็พังขึ้นนางแป เต้าหาดทรายนั่นโดนน้ำท่วมหายไปแปนั่นก็ไหลต่อไปแหม อ่าวันค่ำเต้าถึงหอดค่ำยามแลง แปนั่นก็ไปข้างบนหาดทรายแหม นางก็ได้ลงแหมลูกเจ้ามาน้ำก็ท่วมแหม นางก็ขึ้นแปไปแหม เนี่ยอย่างเงี้ยได้แหมสิบห้าวันสรุปแล้วได้เดือนละเดี๋ยวนี้นะตึงหนังในแปตึงหนังตึงนอนบนหาดทราย อ่า ทีนี้ในธรรมเปิดกับไขให้ฟังว่าโอ้เป็นหน้าบุญอะไรอย่างแต่ว่าเนาะอยากฮือนาง นะวิมาลาเนี่ย ได้มีหาดทรายได้พักได้ยั่งอีนะ เอาบ่ได้หนังบนเหือเป็นเดียนเดียนนี่เนาะหนังบ่ได้หนังบนแปเป็นเดียนเดียนมีหาดทรายได้พักยั่งได้ยั่งได้เตียวได้เสาะของกินของครบผ่อง เปิดกับไขวิบากให้ฟังว่าในอดีตจาติเนี่ย ละอ่อนน้อยคนเนี่ยก็คือสุริยะรังสี ในจาติปางก้อนน่ะเมินกี่จาติบ่หัว หลวงป่นมาได้เกิดเป็นลูกคนทุกข์คนยากเนาะกำบันเฮาเปิ้นว่าเป็นลูกของตุคตะ ครอบครัวที่ยากจน วันหนึ่งเจ้าบ้านเปิดจวนกันไปขนทรายใส่วัดเนาะเปิดขนทรายไปแล้วเปิดก็ไปอุยตามกำควงวัดสมัยแต่ก่อนเปิดจะได้หลวดสไตล์มันมาเดียวเนาะ เปิดก็เอาหาดเอาทรายมาก็จะดีทรายแล้วก็มาถมวัดบ่ให้มันลม นะ เขาเปิดก็ปากันไปขนทรายใส่วัดเด็กน้อยคนเนี้ยก็ไปตุยเจ้าบ้าน แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยบ่มีน้ำคู่ ตัวเก่ามีถังมีอย่างมาตักทรายขนทรายเข้ามาใส่วัดอย่างก็เปิ่นได้ ก็เลยเอามือของตัวเก่าในกอบกำเอาทราย จากน้ำตา เสร็จแล้วก็เดินมาตัวเจ้าหมูมาถึงในวัดก็เอาทรายนั่นมาพะภายในกลางควงแก้ว จ่วยเปิ่นเยอะๆเตียวขนเตียวขนมา การเสร็จแล้วก็คืนสู่บ้านของตัวเก่า ด้วยบุญกุศล ที่ได้ขนทรายใส่วัด ก็จึงมีอันก้ำจูอุดหนุน มีอันจ่วย ในจาตินี้ได้รับความลำบากก็ทำให้มีหาดทราย อย่างคือดอกเก่าเนี่ยและแม่ได้พักยั่งรับนอนในยามค่ำยามคืนอันนี้เปิดกระไขวิบากให้ฟัง ทุกๆวันนางวิมาลาก็จะขับใบเตวดา เพราะบ่มีตีจ้างตีเปิงละ มูจะไปเปิงไผอยู่กันสองคนแม่ลูกเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเทวดาเนี่ย สุรานันตุผลโตเทวสังขโย อันว่าเทวดาตั้งหลายมวลหมู่ไปอินดูข้าหม่อนไทยอันตุกศกไม่เคืองกา ขอเทวดารักษากงกาหย่านกว้างรักษาแม่น้ำสมุทรนาตี ตั้งเทวดารักษากิรีห่อมห้วยเหวลิงจ้วยผาจัน ตั้งอินตาสวรรค์ฝากฟ้าจึงไว้หน้าลงมา อันข้าอนาถาตุกยากขอช่วยข้าให้พ้นจากกงกา ขอเทวดามวลหมู่รักษาอยู่อันอยู่รักษายังกงกากว้างใหญ่ขอจุงได้โผดขุนนา เมื่อได้พ้นจากกงกาน้ำใหญ่ตั้งลูกแกนไทยตัวยังน้อยยังแดง แม่นบุญแปงหมากกว้างอันได้สร้างกระตำมายังบุตรตาลูกน้อยอันข้าข่อยยังบ่หูสัง เมื่อได้มีสมปานหมากกว้างได้เสพสร้างปามาขอเทวดาจุงผายโพเธอเปิ่นตุกโตดเครื่องกา อันข้ายอมือสาขับไว้ขอเตปะไต้จุงขุนนาฮือสองขาแม่ลูก อันท่านถูกดาตายขอให้พ้นจากสายน้ำใหญ่เพื่อให้ได้หลอดจีวีจิมเตอ นางก็ไหว้วอนหอนตุกขอเจนี่ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ฟังธรรมอย่างอี้แล้วบัดนี้ไปกึดใจแต่ว่า อ๋อการขอเทวดานี่เปิดกระจุยเขาได้กะอีนะ มันขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคนด้วยนะ อย่างที่เราฟังธรรมกันมาแต่ละกันฟังธรรมกันมาแต่ละหูกเนี่ยเปิ้นได้อู้ถึงพญาอินตาอยู่บนสวรรค์แม่นก็ ตีหนังของพญาอินตานี่เป็นอย่างไร อ่อนหนุ่มสุขุมานแม่นก็ พอ คนมีบุญเดือดร้อนปุ๊บตีหนังของพญาอินก็จะห้อนก็จะแข็งกระด้าง มันเป็นสัญญาณให้พญาอินฮู้ว่าเออเกิดอะไรอย่างขึ้นกับคนดีมีบุญพญาอินเปิดกระซองตาติบลงมาพอเลยฮู้ว่ามีคนเดือดร้อน เพราะฉะนั้นการตีตีหนังที่พระอาสนะของพญาอินจะห้อน จะแข็งกระด้างเป็นสัญญาณให้พญาอินฮู้ได้คนคนนั้นจะต้องมีบุญ ฉะนั้นมันจะอยู่ที่ว่าเขาจะต้องไปขออย่างเดียวนะซุมสี่ซุมห้าบุญบ่ทำกรรมดีมสร้างวันดีคืนดีก็จะขอขอขอ เอานั่นมาบนอันนี้มาขอให้ได้อันนั้นอันนี้ตัวมีบุญ มันได้ป่แม่สถา อย่างเทวดาที่มาช่วยนางวิมาลากับสุวรรณรังสีเนี่ย เหตุเพราะว่าจาดปังกรเทวดาที่เปิ่นเปิ่นบ่ฮื้อเหือมันคว่ำมือแปรมัน ล่มเนี่ยนะ รักษามาได้เผียวสิบห้าวันก็เพราะว่า เปิ่นเคยก้ำเคยจ่วยกันมาในจาดปังกร ตีพญานาคมันเนรมิตหาดทรายก็เพราะเป็นบุญตีสุวรรณรังสีได้ทำไว้ในจาดปังกรอันนี้เป็นเรื่องของบุญล่อนๆเลยนะพ่อแม่สธรรมจะเป็นเรื่องของการวอนขอ เพราะนั่นการที่เรามาฟังธรรมเนี่ย เขาจะได้ยินเปิ่นว่าเออเปิ่นไหว้วอนขอเทวดา เทวดาจะช่วยได้ ก็ต่อเมื่อเฮามีบุญพอที่เปิ่นจะช่วย ถ้าเฮามีบุญมันสื่อถึงกันได้เปิ่นก็บ่ช่วย พญาอินทร์ก็อนุญาตปงปันเพื่อเพื่อเพื่อได้มาช่วย <laughs> ฉะนั้นต้องสร้างเหตุแห่งความดีไว้จะมีอันก้ำอันช่วย ทีนี้ในธรรมเปิ่นก็มาอู้ถึงว่ามีพระฤาษีตนหนึ่ง ชื่อว่าวิปุละนะฤาษี นะฤาษีตนนี้นี่หู้จบทองโมดได้ปฏิบัติปั่มเป่งปารมีอยู่ปารมีอยู่ในป่าจัดเมินนานฤาษีเปิ่นบ่กินจีน กินได้พักผลไม้ คืนนั้นฤาษีก็ฝันไปว่ามีนกหัสดีลิงตัวหนึ่งหัสดีลิงนี่มีตัวยังจ้าเออมีเป็นนกเนาะตัวใหญ่ อ่ามีงวงอย่างกับจ้างนี่เนาะบินมา นกหัสดีลิงนี่กาบแก้วประภางามวิลาศใสว่าวาบเหลือตานะแก้วมณีแก่นมิกา นะบินมาโอ้ยอย่างแม่บับแม่มับแย้งพอโอ้นก หัดนกหัสดีลิงอีนะอย่างยุนปากเป็นท่านไหนนะลงมาเป็นว่าแก้วเป็นกาบแก้วมา เข้ามาในศาลา แล้วก็ เอาลูกแก้วแกนั่นละตอดไว้ชวะไว้หันแล้วก็บินหนีฮะบินหนีไป ฤาษีก็สะดุ้งตื่นนะคงจะดีใจว่าโอ้ <laughs> ของเปิ้นเอาของมีกามาละไว้เฮ้ยนะ สะดุ้งตื่น ก็มาพิจารณาถึงกำฝันของตัวเก่า มาจังไปถามไผเนาะมาจังไปถามหมอตัวไอ้ที่ไหนก็เลยใจฌานวิเศษที่ตัวเก่าปัดพืชปฏิบัติปั่มเป่งมา นะฮะโดยการทำจิตให้สงบปฏิบัติปั่มเป่งธรรมก็มี สามารถตรวจหู้ด้วยญาณวิถีที่ตัวเก่าได้ปฏิบัติมา ตรวจพอก็ได้หู้ว่าเออบัดเดี๋ยวนี้ หันคับค่ายคับค้าอีนะว่ามีคนมีบุญ ยังตัวน้อยเดียวอยู่นอนบนตักแม่ ก็คงจะมา นั่งบนแปมาอีนะ ในแม่น้ำ พระฤาษีเปิ่นกระหันเนี่ย สอดส่องหูเล็งหันเจี๊ยเปิ่นก็เลยว่าโอ้ เดี๋ยวจะต้องไปอยู่ในแม่น้ำต้องไปอยู่ใกล้แม่น้ำนะเพียไปปะใส่ตามในกำนิมิตที่เฮาได้ส่องหัน นี่นะแต่ว่าก่อนที่จะไปนั่งรอนี่จะต้องไปหาอาหารไว้เกิน มโหว่าวันนี้จะแล้วค่ำบ่ค่ำนี่กูเตียไปเสาะหาอาหารนะบางทีก็เข้าเลิกเข้าเด็กดิกๆกว่าจะมาได้ก็พอมืดพอค่ำวันนี้ถ้ามาค่ำเห็นนี่ก็ไทยอย่าบตันหันไผ่ลอยน้ำมาอีนะ แต่พระฤาษีว่าไปหาอาหารไว้ให้เกิน ก็เข้าป่าไปเพื่อจะหาของครบของฉันดังตั้งวันบอกขาด โอ้วันนี้เป็นเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นไปเสาะหาผลไม้ไอ้ยังก็ไม่นี่หน่วยนี่กำลังหาเด็ดไปตะวันวานี่นะวันนี้เต็มต้นหมอ พระฤาษีก็เก็บผลไม้นั่นอ๋อไอ้กำเดียวเต็มซ่าหมดเลย นะพระฤาษีก็ปิกมา นะปิกมาวันนี้มาเจ้าขนาดนี่เนาะเข้าป่าเข้าโคมาแล้วไปอาบน้ำเกินนี่นะ ขันเนี่ยขันตัวอะไรเนี่ยของไปไหว้ก็เข้าไปอาบน้ำในแม่น้ำคงกา ในขณะยามนั้น เทวดาก็รักษานางวิมาลาแล้วก็สุวรรณรังสีบนแปนะลอยน้ำมา ลอยน้ำมาลอยน้ำมาใกล้จะถึงพระฤาษีนางวิมาลาก็หันโอ้มีพระฤาษีนะช่วยจิ้มช่วยจิ้ม ช่วยข้าเจ้าจิ้ม อ่าพระฤาษีก็เหลียวพอ มีเสียงไผที่ไหนนะพอโอ้มีคนหนังบนแปมามีละออนนอนหั่นเหมือนนิมิตกำฝันเลย อ่าพระฤาษีก็เลยจ่วย อย่าได้หัวจ่วยกันขึ้นมานะไม่เต้ากันจ้ะยืนฮือเกาะฮือกำก็ไปข้างที่ไหนมัวเอาสรุปแล้วพระฤาษีจ่วยนางวิมาลานะขึ้นมาบนบกได้เนาะโอ้ยมาลาดีอกดีใจ นะก็ไหวก็สาพระฤาษีฤาษีก็ท่องก็ถาม ตุลานางเหยหนุ่มน้อยกับลูกน้อยคนใจ เป็นสะไดนางแม่ข้าค่อยไหลเปมา บ้านเมืองของมึงเนี่ยอยู่เมืองใดจ้าไหลน้ำมาที่นี่ พ่อแม่ของมึงเนี่ยจื่อสันใด ให้เอามึงมาไหลน้ำ ก็ว่าโตดมึงเนี่ยนักล่ำถึงตายอาจยาผายหนิ่งหนีบเอามึงใส่แป้ถีบไหลกงกา ก็ว่าตัวมึงนี่เป็นตัวกะลากินีในบ้านในเมือง <laughs> ใครบ่เฮออยู่ห่วมบ้านห่วมเมืองห่วมใจคา ก็เลยเอามาลอยน้ำกะก็ว่ามึงมีจู้จากสามีกาเลยถูกไหลเอาไหลน้ำลอยแปมา ก็ว่าตัวมึงเนี่ยนักแกนี่มันมันหลุกบ่มีป่อ เลยถูกใส่แป้ไหลหล่องกงกาอีนะนางวิมาลาว่าป้อแล้วป่อพระฤาษีมันต้องเดาละอีนะ <laughs> นักหนาไปติ๊กติ๊กข้าเจ้าจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นจะได้เสร็จแล้วนางวิมาลาก็เล่าให้ป่อพระฤาษีฟัง อ๋อพระฤาษีก็อินดูขุนนาว่าหมอน้อยๆนี่ก็เป็นคนมีบุญแต่ นะบุญติ่มตายนะ ในกาลนั้นพญาอินตาธิราชเนาะอยู่บนสวรรค์อย่างว่าตะเกียเปิ่นก็ฮ้อนที่ประอาสนาของเปิ่นก็ฮ้อนส่องตาติบลงมาก็เลยฮู้ว่าคนมีบุญเนี่ยนอโพธิสัตว์ นะอัน กำลังหา จะได้รับการช่วยเหลือจากพระฤาษี เสร็จแล้วจะไปอยู่อย่างไรนี่นะพระฤาษีเปิดอยู่อาสรมของเปิ่น นางวิมาลาก็เป็นแม่ยิงเหียอยู่ที่แน่ เปิ่นก็ไม่ห่มใหญ่นี่อยู่ได้อยู่ถ้าเกิดฝนตกล้อเอ็นะ เกิดสัตว์เกิดแมงอย่างมาล้อพญาอินกับอินดูก็เลยเฮวิสุกรรมเตวบุตร วิสุกรรมเนี่ยเป็นเป็นเทวดาที่มีความชำนาญในเรื่องของการสร้างเนาะ นะเป็นเฮาก็เป็นศาลาเก้าอ่ะ ไปก็เฮวิสุกรรมเตวบุตรเนี่ยมาเนรมิตศาลาไว้เฮอ นะที่ใกล้อาสรมของพระฤาษี เสด็จแล้ววิสุกรรมก็เสร็จแล้วพระวิสุกรรมเทวบุตรปิกคืนสู่สวรรค์ เนาะในธรรมของเปิ้นก็เลยจบไปเพียงเต้าอี้ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ฟังธรรมแล้วก็พิจารณาก่อนใกล้ เนื้อหาสาระในธรรมทั้งหลายทั้งปวง เนาะเอาแก่นเอาสาร ในธรรมนี่เปิดสอนถึงชีวิตของคนเฮานั่นประสบพบปะกับสิ่งต่างๆมีสุขผ่องมีความทุกข์ผ่องสมหวังผ่องผิดหวังผ่อง อ่าเป็นจีอี้เหมือนกันหมดอ่ะ เนาะมาเจกาตัวของเฮาคนฟัง แม้แต่นางวิมาลาเป็นถึงมเหสีเตวีก็ต้องป้าปบกับเรื่องอย่างอี้ นะทุกคนก็จะต้องมีเรื่องสมหวังผิดหวังมีความสุขมีความทุกข์ผ่องอันนี้มันเป็นธรรมดาของโลก แต่มันขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน นะว่าจะได้พบกับสิ่งที่มีความสุขนักหรือว่ามีความสุขน้อยมีความทุกข์นักหรือมีความทุกข์น้อย คนผู้มีปัญญาปัญญาแล้วก็จะสร้างเหตุดีๆคือสร้างทำความดีละหลีกหนีความชั่ว พระพุทธเจ้าได้สอนในโอวาท สามอย่าง นะว่าอันหัวใจยอดม่อนของคำสอนของพระพุทธศาสนาของคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นน่ะ รวมแล้วก็เข้ามาสามอย่าง หนึ่งคือเว้นจากทุจริต คือเว้นจากการทำความชั่วทางกายวาจาและใจ สิ่งใดได้เป็นความชั่วเป็นความบดีทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจก็ขอให้เว้นเพราะมันเป็นเหตุมันเป็นสิ่งบดี ผลตอบแทนมันคือความทุกข์ อย่างที่สองคือประกอบสุจริตสุจริตเป็นเหตุ การประพฤติชอบประพฤติถูกต้องทั้งกายและวาจาใจ นะ การประพฤติสุจริตประพฤติถูกต้องสิ่งใดดีงามบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนคือเดือดร้อนทำไป นะอย่างที่สามนี่ทำใจของตัวเก่าให้หมดจดจากเรื่องเศร้าหมองต่างๆมีความโลภโกรธหลงเป็นต้น มันฝึกจิตฝึกใจของตัวเก่าในแต่ละวันแต่ละวันจิตใจของคนเฮานั่นเหมือนแม่น้ำจากที่สูงตกลงสู่ที่ต่ำมันจึงตกต่ำลงไปติ๊กๆอ่ะถ้าหากว่าเฮาบ่ทวนกระแสถ้าเฮาบ่ฝึกจิตใจของเฮา เมินไปเมินไปเนี่ยมันจะจู้เฮาขี้ข้านในการทำความดีเมินไปเมินไปมันจะเกิดว่าทำดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เมินไปเมินไปมันก็ย่าเฮากึดต่างๆทำให้จิตใจมันตกต่ำในการละความเพียรพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง ด้านเฮาต้องฝึกฝนใจของตัวเก่า ให้มันสูงส่งขึ้นไปให้ได้ทวนกระแสกิเลสอำนาจของกิเลส ละความโลภละความโกรธละความหลงให้ได้ คิดในแต่ละวันก็คิดแต่สิ่งที่ดีอู้สิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดี นะบัดไปเสาะหาเรื่องหาราวหาความเดือดร้อนอย่างต่างๆมาใส่ตัว กึดอะไรอย่างก็กึดตังบวกได้กึดตังลบหันเปิดทำอันนั้นหันเปิดทำอันนี้กำดีไปมองในแง่ร้ายว่ามันต้องมีแตกมีการเรื่องบดี นะมันต้องไป หาเรื่องใส่โตดใส่ตาคนนั้นคนนี้ ทางที่ดีที่สุดมันบ่าหาเรื่องตัวเก่าเพ่ ยี่หนอสำรวจตัวเก่าเพ่ ว่าเขามีความผิดพลาดอย่างอย่างใด สำรวจตัวเก่าเนี่ยมันเจว่าเพื่อที่จะไปหาเรื่องตัวเก่าและจะมองตัวเก่าเป็นคนบ่ดี แต่ว่าหาความผิด ที่เกิดขึ้นกับตัวเก่าและจะได้ปรับปรุงจะได้แก้ไขจะได้เป็นคนดีจะได้มีข้อบกพร่องอันนี้คือสาระคือสิ่งที่สำคัญที่เราทั้งหลายจะต้องหมั่นพิจารณาในแต่ละวันเปิ่นเฮือเตือนตัวเก่า ติโถติเตือนตัวเก่า เนาะมันต้องไปติคนอื่นมันต้องไปใส่โทษคนอื่นต้องไปหาเรื่องคนอื่น เพราะคนทุกคนนะมันมีความผิดเหมือนกันหมดอ่ะ <laughs> มันมีถูกต้องหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ตัวเก่า นะว่ากันไปก็ผิดกันได้มีประโยชน์ เพราะนั้นสำรวจตัวเก่าเพื่อทำตัวเก่าให้มันดีฮะ เนาะถ้าเราทำดีนั่นผลดีมันก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อเราหู้ดีหู้ชั่วแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขความเจริญ หน้าวันตาคนอื่นอื่นเปิ้นจะมองหันความดีของเราเอง ส่วนถ้าใครมาหันก็เรื่องของเขาจังเตอะ เพราะว่าบางคนนั่น เขาไม่ได้พอหาความดีของคนอื่นเป็นวิสัยของคนเมื่อมองหาความชั่วของคนอื่น ของเขาทำดีหิมตายมันมันจะหันความดีของเขาก็เรื่องของมัน แต่ว่าเขาดีก็ถ้าหากว่าเขาทำความดีเขาดึงดี <laughs> มันอยู่ที่ว่าเขาหันบ่หัน มันอยู่ที่ว่าเขาจะสรรเสริญหรือไม่สรรเสริญเขาทำความดีเขาจะมานินทาว่าหลายใส่โตดใส่ตาว่าเขาดี ก็เรื่องของเขาความดีก็อยู่ที่การกระทำของเขา ถ้าเขาทำความชั่ว คนอื่นมาซักเสริญเยินยอว่าโอ้ดีขนาดอะอีนะ ดีจะได้กระจ่างเตอะชมจะได้กระจ่างเตอะมันเป็นความชั่วมันก็คือชั่ว นะดึงดีอยู่หันแล้วอ่ะใครจะมาชมร้อยคนปานคนกระจ่างเพราะนั่นความดีความชั่วไปอยู่ที่ไผ หันหรือบ่หัน อยู่ที่ไผชมหรือบ่ชมอยู่ที่ไผซักเสริญหรือนินทาอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเฮาดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว อ่าฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าหนึ่งให้เว้นจากความชั่ว สอง ให้ประกอบด้วยความดี สามทำจิตใจของตัวเก่าให้หมดจากความโลภความโกรธความหลง นะความโลภคือการอยากได้ของเปิ้นมาเป็นของตัวโดยผิดไปจากทำนองคองธรรมไปโลภไปโกงของเปิ้น นะขยันขันแข็งทำมาค้าขายทำอาชีพสุจริตอย่างทำไปเถอะอันนี้มันจะความโลภนี่คือความขยันหมั่นเพียร ว่าสุจริตสัมมาอาชีพเนี่ยก็ทำไป ความโกรธนะโกรธอาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวรเปิ้นดีไปเนี่ยเจ้านั่น นะก็พยายามละความโกรธไปเหีย อาฆาตพยาบาทกันนะมันดี ความหลงคือเห็นผิดไปจากทำนองคองธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า นะมันดีไปเห็นผิดมันจะกลายเป็นหลงผิดนะพระพุทธเจ้าสอน นะให้ประพฤติปฏิบัติอย่างใด นะก็ประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็สอนเนี่ยสอนให้ทำดีละชั่วทำใจบริสุทธิ์นี่ลอกกับปฏิบัติตามเนี่ยมันดีนอกเหนือไปจากนี่ ฝากพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมไว้วันนี้พอสมควรแก่เวลาหล่ำลาไปก่อนขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่านขอเจริญพรฮับปอนเนอร์ ยะถาวาลิวหาปูลาปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาใจยะสิทธิฐานังลาพังสติภาคยังสุขังปลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตสภีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สา ธุ